เอาละค่ะกลับมาแล้วทุกคน นี่ดาบเท่สุดๆ คุณโจเซฟ skin ใหม่กับลูกแก้วซีซั่นที่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ อ๋อ กลับมาแล้วค่ะ และแน่นอนนะคะทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกม IdentityV เอง เย้ โดยวันนี้นะคะจะมารีวิว skin ใหม่ของคุณโจเซฟกับ skin ที่มีชื่อว่า เงียบสงบ สงบจริง โอ้ย ก็คือไปสุ่มลูกแก้วฟรีมา ก็คือเราสะสมเต่าเอยเต่าใจ ไปลอยลูกแล้วก็ได้ลูกแก้วมาเปิดฟรีๆแล้วมันได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเล่น ไม่เล่น มันไม่ได้ อะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ไป เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนกับแมปโรงพยาบาลพระฤทัยอ่ะเจอกล้องพอดีเลยกดถ่ายเลยละกัน แชป ไหนดูซิมีเซอร์อยู่แถวนี้หรือเปล่าเอ่ยมีไหมจ้าเซอร์อยู่ไหน ฉันเดานะ กลางบ้านเนี่ยมี อ่ะหูขึ้นแสดงว่าแอบเข้ามาในโลกภาพถ่าย นั่นไงได้ยินเสียงได้ยินเสียง ใครเอ่ยใครอ่ะ พอตัวดี พอตัวดีมาปั่นอะไรตรงนี้จ้า ยกขึ้นมาก่อนละกัน ไปหาคนอื่นไปหาคนอื่น มีไหมเอ่ยแถวนี้มีคนหลบอยู่แถวนี้ไหมเอ่ย แต่หัวขึ้นตลอดเลยนะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มีคนปั่น มีไหมมีไหม นะแม่โมสะเอาไปโดนนะแม่โมสะเอ้าเฮ้ยทำไมไม่โดน เดี๋ยว กว่าจะโดนตั้ง3รอบอะไรวะ เอาตรงนี้ก็มีฟาดไปทีนึงกัน เอาติ่งเอาติ่งเอาแผลติ่ง โอเคจะหมดแล้วจะหมดเวลาแล้ว น่าจะคิวกันอยู่กลางบ้านปะ
Nope.
ให้เดานะ เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนขึ้นไปดูก่อน มีไหมเอ่ยอ้าวหูหายไปแล้วอะ เอ้าหายไปไหนอะ เอ้าหูขึ้นอีกอะ มีไหมนะ
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
เครื่องข้างหน้านี่เหรอ ไหนดูสิอ้าวมีคนอยู่จริงด้วยใคร อ้าวตัวใหม่นักข่าว เอา ตีไปโดนไอ้จิ๋ว จะไปไหนเอ่ยจะไปไหนเอ่ยใช้ไอ้จิ๋วไปแล้วสินะหล่อนนะ จะโดนสิติดติ่งอยู่นี่ได้ข่าว มานั่งเก้าอี้เลยมาเก้าอี้ไหนดีเอาเก้าอี้นี้แล้วกัน จะได้โซนเครื่องข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนเอาเก้าอี้นี้เก้าอี้นี้โซนคนโซนคน เธอมันล้มอยู่แถวนี้เลยเหรอฮะนักมายากล มานั่งนี่ ไปถ่ายรูปต่อ มา1 2 3ชีดเร็วทุกคน สองคนจะเข้าไหม เธอเข้าไปในโลกภาพถ่ายใช่ไหมเอ้า ชีออกมาพอดีโอ้ยเสียเวลาเดินวน จะเข้ามาไหม ไม่เข้านะไม่เข้านะไม่เข้าก็เอาไปหนึ่งที โอ้มากัน3คนเลยเหรอแล้วใครปั่นเครื่อง เอาตีมาแล้วออก มานั่งเก้าอี้ มา เฟส2แล้วนะจ๊ะบอกไว้ก่อน ใครจะเข้าอีกไหม มีใครจะเข้าอีกไหม ตรงนี้อะไรใครเอ่ยใครมาเล่นเฟสเพื่อนสินะ มา ใจร้อนไปหน่อยใจร้อนไป ฟันแมลงก่อน โอเค ไปไหนเอ่ยจะไปไหนเอ่ย ต้องเอาให้สุดนะนางเฟสสุดท้ายแล้วนะ ไปไหนวะเดี๋ยวไปไหนวะ เอ้า เดี๋ยว หาย ไปไหนอะ ทุกคนทำเซอร์หายอีกแล้วเอ้ารอยเท้าใครอะ
Nope.
รอยเท้าใครอะ รอยเท้าใคร ไม่น่าใช่รอยเท้านักข่าวนะเอ๊ะเอ้า เอ๊ะ <laughs> มันหลบตรงนี้นี่เองเฮ้ยออกไปนั่งออกไปนั่งออกไปนั่งก่อนออกไปนั่งก่อน อะไรมาทำอะไรมาทำอะไรจะไปไหนเอ้ยมีไฟวิวเอฟเฟกต์เหรอมานี่มานี่นางตัวดีมานี่มานี่มานี่เธอช็อกไปเลยละกัน เอาไงดีไป เรามานั่งเก้าอี้ตรงนั้นแล้วกัน มาใกล้ๆนี้เลยเก้าอี้สั่งตายเนี่ยตรงนี้เนี่ย ช่วยง่ายแต่ออกยากมา นั่งนี่เลยนะครับคุณผู้หญิง ถ่ายรูป ชีส แชร์ เครื่องที่เสร็จตรงนั้นจะเข้ามาช่วยหรือเปล่า ว่าแต่ว่าเป็นใครอะนักมายากลสินะ <laughs> เจอบิงไปหน่อยแล้วกัน ทุกคนไม่เห็นใช่ไหม ทุกคนไม่เห็นใช่ไหม ว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นทุกคนไม่เห็นนะเงียบๆไว้ ห้ามพูดห้ามพูดไม่เห็นไม่รู้ไม่ชี้อะไรทั้งนั้น เอาไปเลยอีกหนึ่งที ไปไหนย่องทำไมย่องทำไมย่องทำไมมันล้มในนี้ละกัน โอ้ย
Nope.
ไปนั่งว่างๆไม่มีอะไรทำก็มานั่งเก้าอี้ในโลกภาพถ่ายก่อนละกันนะถึงแม้มันจะไม่ได้ผลอะไรก็ตามเถอะ เอาหูขึ้นมายังไงอะมายังไงมายังไงเอ้าไม่โดนอีกแล้วอะไรทำไมไม่โดนอีกแล้วนะ ไหนมีใครมาไหมเอามีคนเข้าไปไหนใครใครใคร เฉียดไปเฉียดมา เฉียดมาเฉียดไปเฉียดไปเฉียดมา มาหนูมานั่งเก้าอี้ซะดีๆเฟสสอง สองคนนั้นคือเล่นแบบทำฉันงงไปด้วยเลยอ่ะเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวแวบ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 อะไรก็ไม่รู้ไหนไหนใครจะเข้าไหม ใครจะเข้าไหมเจ็บคู่นะ เจ็บคู่เลยนะไปฮิวกันก่อนแม่ ในบ้านมี เห็นอยู่แวบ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 มีไหมในบ้านมีไหม อ้าวกล้อง <laughs> แต่ฉันได้ยินเสียงมาคนปั่นไฟบนบ้านนะเมื่อกี้ อ่ะมีคนเข้ามาช่วยโอ้ยช็อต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 โอ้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 ช็อตใหญ่เลย <laughs> จะไปไหนมานี่ นึกตัวดีเฟสสุดท้ายแล้วนะที่ข่าวเนี่ย จะไปไหนเอ่ยจะไปไหนเอาไปกิน โอ้ช็อต ช็อตฟาดโอ้ยไม่โดน ทำไม hitbox มันงงๆจังเลยโจเซฟเนี่ยปกติไม่ค่อยได้เล่นเลยนะโจเซฟอะบอกไว้ก่อนเลยนะทุกคนถ้าแบบว่าเล่นเด๋อๆอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่าอันเนี้ยโดน เอาไม่โดนอะไรวะ อะไร ทำไมไม่โดน อุ้ยช็อต ไม่โดนได้ไงอะหลายช็อตแล้วนะทุกคนเห็นปะเห็นปะมาหลายช็อตแล้วนะทำไมไม่โดนอะ Oh my god what happened what บทจะง่ายก็ง่ายแต่เมื่อกี้บทจะไม่โดนก็คือไม่โดนเลยอะไร ไปนั่งเก้าอี้เฟสสุดท้ายนี่เราได้ข่าว มา เครื่องบนบ้านใหญ่น่าจะยังมีคนปั่นอยู่นะน่าจะห่วงเครื่องพอสมควรเลยเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนละกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องมันจะไหล ขอเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะว่ามีใครอยู่แถวนี้ไหมเครื่องตรงด้านหน้าเราเนี่ย ก็มีคนปั่นอยู่นะเมื่อกี้แวบๆ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาเก็บเครื่องหรือเปล่าสิ
Nope.
ไหนขอแวบดูหน่อยซิมีคนอยู่ไหม มีไหมเอ่ย ไม่มีฮะ ไม่มีเข้าไปใหม่ เครื่องตรงนี้มีไหม โอ้โห โอ้อยู่ตรงนี้นี่เอง มานี่อีกทีนึงว้ายเครื่องติดเลย เล่นมากไปหน่อย ไปไหน เจอตัวแล้วมักมายากล โอ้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 ยังไม่ใช้บิงดีกว่า พังไม้พังไม้ ไม่เสี่ยงบิงไม่เสี่ยงบิงตรงนี้ไม่เสี่ยงบิง ไม่เลิศไม่เลิศไม่เลิศว้าวคิดว่าจะไม่โดนเหรอจ้าฉันก็งงกับ hitbox ของมันเหมือนกันจ้าว่าทำไมโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวไม่โดนอะไรก็ไม่รู้ไปไหนแล้วล่ะเนี่ย ไปไหนล่ะอะออกมาวิ่งมาข้างนอกสวนออกมาสินะ จะไปไหนจ้าพนมมาให้ไอ้มีคนปั่นอยู่ข้างบนหัวเรา จำไว้จำไว้ทุกคนจำไว้จำไว้ เอชึบกระโดดข้าม หลอกให้ตายใจว่าใช้บลิงหรือเปล่า ไปไหนแล้วล่ะ โอ้ยนี่ก็ขยันวิ่งแท้ ขยันวิ่งแท้โอ้ยไม่โดนอีกแล้ว ขยันวิ่งแท้ อันนี้โดนเฉยอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าไปเครื่องที่คนปั่นก่อนไป ไปไหนแล้วล่ะอ๋อ เจอแล้วนักกีกี้วิทยา ไปไหนแมลงขวางทางใช่เหรอ ไปไหนเอ่ยอ๋อตรงนั้นพังไม้ไปแล้วเด้อ พังไม้ไปแล้วเด้อสาว ไม่ต้องใช้แมลง10 กว่าวิ ไปไหนมาดิ จะมาเล่นยงโยยงยก พังไม้ไปก่อน วิ่งเข้าบ้านใหญ่อีกแล้ววิ่งเข้าบ้านใหญ่อีกแล้วสินะ เดี๋ยวก็ออกหน้าต่างใช่ปะ step เดิม จุกเดิมเลย แล้วก็จะกระโดดไปข้างหน้าทุกคนใครที่เล่นใหม่นะดู step นี้ไว้ก็ได้นะก็ได้แบบว่าจุกนานๆขึ้นเนาะมันทำให้แบบว่าไล่นานขึ้นแต่จะดีกว่านี้ถ้าห่วงไม้ซะหน่อยไม่รีบพัง นะทุกคนบอกไว้ก่อน เดี๋ยวนะ ถ่ายรูปไว้ก่อนละกันเผื่อนางฮิวใช่เผื่อนางนักมายากลนำไปเปิดเอาไอ้นี่นั่นไงฮิวแล้วจริงด้วย โอ้ยทุกคนเป็นไงฉันมีเซนส์เลิศปะล่ะ เดี๋ยวดูซิ ไม่ปั่นเครื่องแฮะ เอ้ยโอ้ขึ้น มาจากทางไหนเอ่ย จากตรงไหน ฝั่งนี้หรอ
Nope.
เอ๊ะ โหมันขึ้นตรงนี้อะเจอแล้ว นางตัวดีไปไหนมานี่ กิกี้วิทยาลุกแล้วนะทุกคนโอเค กระโดดข้ามใช่ไหม ได้อยู่ได้อยู่ได้แหละได้แหละ เดี๋ยวรอทุกคนรอให้กล้องมันถ่ายหมดก่อนนะเพราะว่านางได้เจ็บเสี้ยวแล้วเราจะได้ตีล้มเลยนะ ไล่ไปก่อนไล่ไปก่อนแกล้งไล่ไปก่อน หยอกหยอกไปก่อน กระโดดอ้าวเข้าโลกภาพถ่ายทีละ ไหนอยู่ไหน อ้าว โอ้ย หายไปไหนแกวะ เอ้า เพื่อน พวกเธอจะทำเธอหายอีกแล้ว What the hell is that?
Huh?
จะทำเธอหายแล้วทุกคนเอาดีๆ ขอคนไม่เล่น What ทำเธอหายตลอดไปมีอยู่จริง แต่ฉันเห็นนะว่าหูขึ้นเธอกลับมาปั่นอีกแล้วเหรอฮะ เธอกล้ากลับมาปั่นเครื่องนี้อีกแล้วเหรอฮะนักกีกี้วิทยา ไหนเอ่ย มีไหม มีไหมมีกีกี้อยู่บนนี้ไหม
Nope.
ไม่อยู่หรอ ถามจริงไม่อยู่ได้ยังไง หูมันขึ้นนะ ไปไหนอ่ะเห็นไหมนางกีกี้วิทยาทำไมฉันจะไม่รู้ว่าเธอยังอยู่ห่วงนักใช่ไหม หูขึ้น หูขึ้น หูขึ้นในบ้านในบ้าน ในบ้านมีไหม
Nope.
ในบ้านมีไหม ปั่นใหญ่เลย ปั่นใหญ่เลย ปั่นใหญ่เลยเจอแล้วเพราะตัวดี จะไปไหนมาเนี่ย กิกี้วิทยาลุกแล้วนะคะ คุณไม่มีสิทธิ์ พูดแล้วนะคะไม่โดน ไปไหนไปไหนอ้อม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 ใช่ไหมอ้อมใช่ไหม อ๋อ จะกระโดดไปตรงนู้นใช่ไหม ได้ โอ้ยไกลเป็น3 ล้านเมตร จะไปโดนได้ยังไงกันแล้ว โอเค ยังจุกอินฟีอยู่ยังจุกอินฟีอยู่ อยู่ไหนเอ้ย โอ้ยจะมาพังไม้เหรอไม่มีวันความรักกันไม่ได้ค่ะ ไม่มีจะยอมแพ้ยัง จะยอมแพ้ไหมจะยอมแพ้ไหมอ่ะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะอาชีพอ้าวโอเค เย้ชนะแล้วทุกคน เลิศ
Good job.
เลิศเวอร์ เป็นไงบ้างคะทุกคน Enjoy แล้วก็เพลิดเพลินไปกับคลิปนี้หรือเปล่าเอ่ยผมว่าทุกคนจะโอเคกันเนาะ ก่อนอื่นเลยนะ บอกไว้ก่อนเลยว่าเล่นโจเซฟครั้งเนี่ย คือแบบว่าแทบจะเป็นแบบครั้งแบบนับได้เลยจำนวนครั้งอะ่ะ คือแทบไม่ได้แตะเลยโจเซฟอะ่ะเพื่อนๆอาจจะสังเกตได้ว่าเราไม่ได้ใช้ skill การย้อนรอยของโจเซฟเลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเราไม่เคยเล่นแล้วเราแบบเราไปสายไล่ตีแล้วก็ถ่ายรูปแค่นั้นจริงๆ บางทีอาจจะขัดใจเพื่อนๆที่ดูอยู่ก็ได้เนาะก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่แบบว่าอาจจะ skill play เนี่ยมันไม่ได้แบบหวือหวาเท่าไหร่เนาะ
Okay.
อ่ะ ก่อนจากลากันไปนะคะทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องเรากันเยอะๆนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะส่วนคลิปต่อไปวางแผนไว้ว่าจะเป็นคุณหมออีกา skin ใหม่ ก็เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะคะทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ See you later alligator บ๊ายบาย
Bye.